จะนอน โอ้มันจะตกกับแม่ ครับ ครับ จะเอาอะไรลูก เนี่ยมีลูกบอลเนี่ยอะ เนี่ย ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอลูกหืม ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอลูก เอาน้องมาหนูจะรังแกน้องไหมล่ะลูกหืม เอาน้องมาหนูจะรังแกน้องไหม เดี๋ยวแม่ใส่เชือกไว้ก่อน แม่ใส่เชือกที่คอ ตกใจ ใส่เชือกที่คอแล้วตกใจ
รอดูนะคะว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้มาอยู่กับข้าวสุกนะคะ เดี๋ยวแม่ก็ จะ เอามาเล่นกันสิว่าจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะเล่นกันไหม รอดูกันนะคะ รอลุ้นกันนะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ <laughs> มาลุ้นกันนะคะ แม่ใส่ผูกคอไว้นะคะกลัวเขาจะแกล้งน้อง <laughs> เขารำคาญ <laughs> เขารำคาญที่ผูกคอ เดี๋ยวแม่จะไปเอา น้อง ผู้โชคดีมานะคะ ว่าเป็นใคร รอดูนะคะ นี่ไงมาแล้วผู้โชคดีของเราคือข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องเป็นผู้หญิงนะคะ แม่เลือกข้าวกล้อง ความรุนแรงน่าจะน้อยลงนะคะ ถ้าเป็นข้าวกล้องนะคะ มาเป็นเพื่อนกับข้าวสุกนะคะ แล้วก็มีฟอกกี้มาด้วยค่ะ เพื่อถ้าทะเลาะกันไม่ได้ฉีดได้นะคะ
เอาข้าวกล้องมา ทดสอบ นะคะ ที่แม่ตัดสินใจข้าวกล้องนี่ก็เพราะว่าข้าวกล้องเป็นผู้หญิงนะคะ ความรุนแรงอาจจะน้อยลงกว่าผู้ชายนะคะ รำคาญเชือก ที่ผูกคอรำคาญ รำคาญ ดูนะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างปกตินะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เขาคงรำคาญที่ผูกคอไว้อยู่ สายตามองเข้ากล้อง เข้ากล้องไม่ได้สนใจอะไร เข้ากล้องก็เป็นผู้หญิง ความรุนแรงอาจจะลดน้อยลง สายตาที่เขามองเข้ากล้อง เข้ากล้องก็กล้ากลัวนะคะ <laughs> แม่ก็กล้ากลัวเหมือนกัน แต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรรุนแรงนะคะ เพราะข้าวกล้องเป็นผู้หญิง เมื่อเช้าข้าวตังก็ยื่นมือไปตบ ข้าวสุกสายตาสิ สายตาข้าวสุกสิลูก ไหนดูสิ ไหนดูสิ <laughs> ดูสายตาข้าวสุก ข้าวสุกอย่าทำน้องนะลูกนะ ข้าวสุกรักน้องนะครับ รักน้องนะลูกนะ รักน้องข้าวกล้องนะลูกนะ เห็นข้าวกล้องนอนแล้วเห็นไหมเนี่ย ไปโน่นแหละ ครั้งแรกที่เจอกับเพื่อนๆนะคะ แม่ต้องระมัดระวังให้มาก ถ้าแม่ไม่ทำแบบนี้ข้าวสุกก็เข้ากับใครไม่ได้นะคะ แม่เลยต้องเอาข้าวกล้อง มาทดสอบก่อนคนแรกนะคะ ข้าวกล้องก็เป็นผู้หญิงนะคะ <laughs> ว่าไง มาลูกมา มานี่มาหาแม่มา หาแม่นะครับ มา ข้าวสุกหาแม่นะครับ คนเก่งของแม่นะครับ มาลูกมา เร็ว โอ้ย คนเก่ง คนเก่งนะครับลูก จะนอน โอ้ มันจะตกกับแม่ ต้องนอนแบบนี้ ต้องนอนท่านี้ เมื่อกี้ แม่เอาเชือกคล้องคอแล้วเขาตกใจ เขาก็เลยเหยียบน้ำเปียก เดี๋ยวก่อนนะแม่นะ <laughs> สบายใจยัง สบายใจไหม หืม หืม สบายใจไหมลูก แม่รักหนูนะ รักข้าวสุกนะลูกนะ อยากให้หนูเข้ากับน้องๆได้นะลูกแม่พยายาม ทำให้ดีที่สุดนะลูกนะ ไม่ได้เจ็บอะไรลูกแค่รัดคอเหมือนหนูใส่ปลอกคอเท่านั้นแหละไม่มีอะไรลูกไม่ได้เจ็บอะไรนะ หนูใส่ปลอกคอนะน้องอาจจะไม่ชินนะคะ อาจจะไม่ชิน เดี๋ยวฝึกสักพักหนึ่งคงชินนะถ้าน้องเข้ากับ น้องๆได้ถ้าข้าวสุกเข้ากับน้องๆได้ก็จะไม่ต้องทำแบบนี้นะรู้ไหมลูก รู้ไหมครับคนเก่งของแม่ รู้ไหมครับลูก ไม่วิ่งใส่น้องก็แสดงว่าไม่มีอะไร แสดงว่าไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวเอาเข้ากล้องเข้าบ้านแล้วก็ต้องปล่อยปลอกคอข้าวสุกและข้าวสุกเดินเล่นอยู่นี่คนเดียวนะ อยู่นี่คนเดียวนะลูกนะนอนเล่นอยู่นี่นะครับ นะ เดี๋ยวแม่เอาน้องเข้ากล้องเข้าบ้านนะลูกนะดูสายตาที่มอง เดี๋ยวแม่เอาน้องเข้าบ้านนะลูกนะ รู้ไหมครับ งั้นแม่จะปลดปลอกคอหนูให้นะ โอ้ยหลับตา หลับตารับรู้เหรอลูกเออรับรู้ เก่งมากข้าวสุกเก่งมากลูก ตรงนี้ไม่ร้อนนะลูกนะวันนี้อากาศไม่ร้อนเลย นะ คนเก่งนะครับ ข้าวกล้องนั่งตรงนั้นแหละ <laughs> รอออกแล้ว อ่ะเดี๋ยวแม่ปลดปลอกคอให้นะเดี๋ยวแม่ข้าวกล้องเข้าบ้าน อึ๊บอึ๊บ จึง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  อึ๊บเอาออกแล้ว เอาออกให้แล้วนะเดี๋ยวแม่ข้าวกล้องเข้าบ้านนะลูกนะ ไปข้าวกล้องเข้าบ้านกัน ครับ เก่งมากครับ สบายใจใช่ไหมครับ นอนสบายใจเลยใช่ไหม ครับ ครับผม สบายเลยอ่ะเขาอ่ะ สบายเลย ข้าวสุก